สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมังกรเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมา <coughs> ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Chariot นะคะ ไพ่คิงถือดาบนะคะ <coughs> ไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ห้าดาบนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะคุณอาจจะ เอ่อ อยู่ในความสัมพันธ์นะคะที่ <coughs> มีระยะทางนะคะ เข้ามาเป็นอุปสรรคเนาะ อืม บางคนเดินทางตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะได้พบได้เจอนะคะ ประมาณว่าสวนกันไปสวนกันมาเนาะ อืม นะคะ มีภารกิจมีหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ที่จะต้องรับผิดชอบเลยทำให้ความ เลยทำให้จัดลำดับความสัมพันธ์น่ะ อืม ให้ไปอยู่หลังๆ หลังๆเลยค่ะ คือไม่ ไม่ได้เอาเรื่องของความรักนะคะ อ่า มาเป็น priority หลักเนาะ ซึ่งตัวเขาหรือตัวเราหรือในที่นี้นะคะ ใครสักคนหนึ่งเดินทางตลอด งานเยอะ งานยุ่ง วุ่นวายนะคะ แล้วก็ move จากที่นั่นไปที่นี่ ที่นี่ไปที่นู่น อะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมายนะคะ ชีพจรลงเท้านะ เอ่อ เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนมันจะดีนะ แต่มันก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยจะหวานกันสักเท่าไหร่ ไม่มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ นะคะ เลยทำให้ในที่นี้อดีตที่ผ่านมา มันจะมีความคิดว่าบางคนนะ บางไม่คุณก็เขาหรือ energy เนี้ยค่ะ มันจะขึ้นมาประมาณว่าเหนื่อย แล้วก็ เริ่มที่จะ มองความสัมพันธ์นี้แล้วอะว่ามันมันจะไปได้ตลอดไหม หรือมันจะห่างหายกันไปแบบนี้แล้วค่อยๆหายกันไปเลยคือมันไม่มีเวลาให้กันเลยค่ะตามหน้าไพ่ นะคะอืม บางครั้งบางทีก็หงุดหงิดเนาะบางครั้งบางทีก็แบบพูดไม่ได้อะไรเงี้ยก็ในในเมื่อเขาอ้างเรื่องงานก็พูดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยจะไปงี่เง่าใส่มันก็ไม่ใช่ประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะบรรยากาศในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ไพ่สี่ถ้วย ถ้าใครนัดอะไรกันไว้อะไม่มองว่าอาจจะยังแบบ เลื่อนถูกเลื่อนนัดผิดนัด ก็ได้นะคะ อะไรหลายๆอย่างที่เคยคุยเคยดีลเคย วางแผนกันไว้ก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะไพ่แปดถ้วยอืม อีกหนึ่งใบนะคะและเป็นไพ่สามเหรียญนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะเอ่อบรรยากาศความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ไม่รู้สึกว่าเอ่อจะยังคงมีการพูดคุยกันอยู่ถ้าใครยังอยู่เอ่อเขาเรียกว่าถ้าใครถ้าใคร มีเขาเรียกว่าทำงานที่เดียวกัน นะคะก็ยังมีการพบการเจอการพูดคุยการประชุมอะไรอยู่บ้างมีนะคะแต่ถามว่าจะได้ใช้เวลาร่วมกันสองคน ไหมอะไรอย่างเงี้ยตามหน้าไพ่อะมันรู้สึกว่าแพลนที่คุณเคยคุยเคย บอกเคยสัญญาหรือว่าเคยแบบจะไปนั่นไปนี่แม้แต่แบบจะไปกินกาแฟด้วยกันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไป นะคะอืมอาจจะเป็นเพราะงานที่มันยุ่งจริงๆหรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนเวลาที่คลาดเคลื่อนนะคะตรงนั้น เลยทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์มันมีความไม่ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ เกิดช่องว่างในความสัมพันธ์นะคะอืมบางคนดีลกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะธาตุน้ำขึ้นมา ความจริงก็ขึ้นมาทุกธาตุนะคะแต่ว่าจะโดดเด่นในชาวราศีกรกฎนะคะประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ไม่ใช่สิ ความคิดความรู้สึกนะคะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่คุณคิดถึงคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะมาดูของชาวมังกรก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สามดาบ จุกจิกใจนะคะไม่ได้ดั่งใจอืม แฮงแมนนะคะ รู้สึกอึดอัดเนาะ แล้วก็ทำเหมือนกับเราทำอะไรไม่ได้เลย เราไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มีปากเสียงที่จะแบบ ไปงอนเขาไปเถียงเขาอะ เออ แบบประมาณว่า งอนเองก็ต้องหายงอนเอง อะไรประมาณนี้ หรือเปล่านะคะ ไพ่แปดเหรียญนะคะ ได้แต่อยู่ในที่ของตัวเอง ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป และเป็นไพ่ The Star ค่ะ คาดหวังนะคะ คาดหวังว่า เอ้ย เดี๋ยวผ่านช่วงเวลานี้ไปแล้วเขาน่าจะว่าง มากขึ้น น่าจะมีเวลาให้กันมากขึ้น น่าจะกลับมาทำอะไรต่างๆตามแพลนตามที่เคยวาดไว้ตามที่เคยพูดคุยกันไว้หรือสัญญากันไว้มากขึ้น คุณก็ยังอยากที่จะมีเขาอยู่ค่ะ ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ ยังอยากที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มัน มันเดินหน้า หมายถึงคุณก็พยายามทำทุกวันอยู่แล้วแหละนะคะ ทำให้มันดีทุกวันอยู่แล้ว เพียงแต่คุณเหมือนกับเพิ่มความหวังอะ ให้ความหวังกับตัวเองอะค่ะว่า เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวเขาก็ดี เดี๋ยวเขาก็หายงานยุ่ง ทำงานเสร็จ เดี๋ยว เดี๋ยวก็กลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ คือคุณค่อนข้างที่จะมีความหวังกับคนคนนี้นะ นะคะ แล้วก็คุณก็ไม่ได้ คือมันก็มีความคิดอะค่ะว่า เอ้ย มันห่างกัน มันไม่เติมเต็มหรือเปล่า แต่มันก็เป็นแค่ความคิด คุณก็ยังเอาตัวออกห่างจากความสัมพันธ์นี้กับกับคนคนนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนที่คุณคิดถึงนะคะ คน คนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวมังกรมาดูกัน ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ ตัวเขาก็ไม่ได้สบายใจหรอก อืม จริงๆนะคะ เขาก็เสียใจที่ผิดคำพูดนะ ที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ แต่เหมือนตัวเขา ก็ยังอยากให้คุณอยู่ตรงนี้นะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ อืม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วยนะ ไม่รู้สึกว่าตัวเขาก็ยังอยากจะ เก็บแล้วก็กอดความสัมพันธ์นี้ไว้ เขาไม่ได้อยากจะเสียคุณไปนะ อืม เขาก็คาดหวังว่า เอ้ย คุณจะให้โอกาสเขา คุณจะเข้าใจเขา นะคะ เพราะว่าเขาก็เสียใจ มันช่วย ถ้า ถ้ามันยุ่งในเรื่องราวของการงาน การเงิน หรือว่าภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบจริงๆอ่ะ เขาอยากจะให้คุณเข้าใจเขา นะคะ อยากให้คุณเชื่อใจเขา ประมาณนั้น อืม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ The Hierophant นะคะ อาจจะได้ยินเสียงไก่ขันหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ไม่อัดตอนบ่ายโมงแต่ไก่ขันนะคะ ไพ่ หก ไม้เท้านะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ อีกหนึ่งใบ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ อืม ความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่รู้สึกว่ามันปัญหาและและและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้สึกว่ามันมันไม่ได้มีในเรื่องราวของการนอกใจ การเอ่อ energy ของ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 ไพ่ชุดนี้นะคะ มันไม่ได้มีพลังงานของการนอกใจของการแอบทำมี แบบ สภาวะการปิดบังซ่อนเร้นอะไรไม่ใช่ แต่ไม่รู้สึกว่ามันเป็น energy ของคนที่ยุ่งในเรื่องราวของการงานจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบ manage เวลาแบ่งให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ หวังว่าคุณและเขาจะไว้ใจกัน แล้วก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจให้กัน เพราะตามหน้าไพ่ค่ะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ มันจะค่อยๆกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม เออ นะคะ แต่มันอาจจะใช้ระยะเวลาช่วงนี้นะคะ ภายใน สาม เดือนหรือ หก เดือนไม่เกินนี้นะคะ เร็วสุดอะเร็วสุดไม่ให้ สาม เดือน แต่แต่อย่างช้าเลยก็คือไมค์ก็ให้ หก เดือนอะเดี๋ยวก็จะเสร็จงาน เสร็จภารกิจหน้าที่ แล้วแล้วความสัมพันธ์ก็จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งอะค่ะนะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่าไม่ได้ถ้าหากว่าคู่ของคุณไม่ได้มีประวัติในการนอกใจหรืออะไรก็แล้วแต่ ไมค์รู้สึกว่าให้กำลังใจกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนาะขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่ The World นะคะ มีไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ เจ็ด ดาบ และเป็นไพ่ The Moon เอ่อ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าให้คุณควบคุมความคิดของตัวเองนะ เออ ก็เข้าใจแหละเนาะว่า เอ่อ มีความน้อยอกน้อยใจ มีความไม่พออกไม่พอใจ มีความระแวงสงสัยจากคนที่เคยมีเวลาให้กัน อยู่ดีๆก็แบบงานยุ่งตลอดเลย เหนื่อยตลอดเลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ ไม่เข้าใจว่า เอ้ย คนเรามัน มัน มัน ช่วงนี้มันเปลี่ยนไป ช่วงนี้มันไม่มีเวลา ช่วงนี้มันยุ่งเหลือเกิน อะไรจะยุ่งกันนักหนา อะไรประมาณเนี้ยนะคะ คือให้ระมัดระวังความคิดของตัวเอง ไพ่แนะนำแบบนี้ อย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากจนเกินไป จนกลายเป็นความจับผิด แล้วก็หวาดระแวงคู่นะคะ เพราะว่าที่ ที่สุดแล้วอะ เดี๋ยวความจริงก็จะเปิดเผยขึ้นมาเองว่า เอ้ย เขาไม่ได้มีอะไร เขาเป็นในเรื่องราวของการงานจริงๆ อันนี้ก็คือในกรณีที่เป็นเคสของไม่ได้มีประวัติเรื่องราวของการนอกใจนะคะ ตรงนั้น อืม ก็อย่าเพิ่งระแวงค่ะ อย่าเพิ่งคลาแคลงหรือว่าสงสัยอะไรนะคะ ตามหน้าไพ่ไม่ได้มีของการหน้าไพ่แอบทำหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นความคิดของคุณเองที่ต้องที่ต้องควบคุมความคิดนะคะ ไม่หวาดระแวงแล้วก็มีความไว้อกไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะ ตรงนั้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับมาดีค่ะนะคะ เขาไม่หายไปไหนหรอกเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ